M-Cut
เอิร์ทครับกลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการเรากับช่วง
ครับ
Hollywood Cut นะครับ วันนี้อย่างที่เอิร์ทเกริ่นไว้ว่าเราจะพาคุณผู้ชมทางบ้านนั้นไปเจาะลึกเรื่องราวของอานาเบลตุ๊กตาผีเขาบอกว่าคำโปรยมันเขียนไว้ว่าก่อนจะเกิด The Conjuring คนเรียกผีเนี่ยก็จะมีอานาเบล
ครับ
อานาเบลเนี่ยเขาบอกว่าสร้างจากจินตนาการของตุ๊กตาแนววินเทจน่ารักตัวหนึ่งแต่ว่าหน้าตาก็แปลกๆเหมือนกันนะครับ
อือฮึ
แล้วอยู่ๆเนี่ยมันจะมีสามีภรรยาที่วิปริตมากเกิดคดีฆาตกรรม
ครับ
แล้วก็รอยเลือดของของผู้ตายเนี่ยมันหยดลงไป
อือฮึ เท่านั้นแหละ
แค่นั้นอะในเบ้าตาเนี่ยแหละของเจ้าอานาเบล
<laughs> อือฮะ
จึงทำให้วิญญาณนั้นตามหลอกหลอนโดยผ่านเจ้าตุ๊กตาผีตัวนี้
ครับผม
วันนี้เรามีมาฝากกันกับเรื่องราวนั้นที่พูดถึงเรื่องของผู้กำกับ
ครับ
ทีมงานบทสัมภาษณ์ของหนังเรื่องอานาเบลซึ่งน่าสนใจมาก แล้วโดยเฉพาะหนังเรื่องนี้ก็คือเจมส์แวนผู้อำนวยการสร้างเขาเที่ยวนี้เขากุมบังเหียนเป็นผู้อำนวยการสร้างแต่
อือฮึ
Conjuring เขากำกับเองแต่เขาบอกว่าเขาคุมการเขียนบททั้งหมด
อือฮึ
เพื่อให้อยู่ในคอนเซปต์ที่เขาตั้งใจเล่าเรื่องราวของอานาเบล
ซึ่งจริงๆแล้วนะครับในแง่ภาพของความทรงจำนะครับของฝรั่งเนี่ยครับลักษณะของตุ๊กตาแบบนี้มันดูเป็นตุ๊กตาผีไปเลยทันที
โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์
มาจากแอนนาเบลเดี๋ยวจะพาไปดูเบื้องหลังกันนะครับติดตามกันได้กับ Hollywood Cut สนับสนุนโดย Hot Pot ครับ
ช่วง Hollywood Cut สนับสนุนโดย Hot Pot
I don't particularly think what you're experiencing is the ghost of that girl.
Why not?
Well, ghosts haunt specific places, usually where something terrible has happened, like your old house.
But we moved and it's still happening.
Which is why I don't think it's a ghost. But now that cult, you said that they were trying to summon something. From what I've read in the past, these cults, they don't summon ghosts. They summon inhuman spirits. Something that's never existed in the flesh.
Demons. What, what do they want?
A soul.
เอิร์ทครับ ตอนนี้เราอิ่มกับเรื่องราวของเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราต้องไปอิ่มกับเรื่องราวของความอร่อยของผู้อุปถัมภ์ใจดีของเรา Hot Pot ซึ่งมีเกมเพื่อมอบบัตรกำนัลนะครับ ส่วนกฎและกติกาเป็นเช่นไรโปรดติดตามรายละเอียดกันได้แล้วครับ
มาร่วมสนุกชิงบัตรกำนัลจาก Hot Pot กันนะครับ แง่คิดดีๆ ในวันนี้มาจากเรื่องอะไร ข้อ หนึ่ง The November Man ข้อ สอง Plus One และข้อ สาม What If ครับ ส่งคำตอบได้ที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท น่าลุ้น ดอท คอม ครับ
ส่วนแง่คิดดีๆจากสัปดาห์ที่แล้วคือทุกชีวิตบนโลกเป็นสิ่งที่ไม่จีรัง เวียนว่ายตายเกิดตามกาลเวลาที่ผ่านไปอย่างไม่จบสิ้นมาจากหนังเรื่องลูซี่นะครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่รับรางวัลจากทาง Hot Pot ไปครับ สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน neverage dot com
ยังอยู่กับเวลาพินรีนะครับใน M-Cut สาระและความบันเทิงเพื่อคนคอหนังครับมาถึงช่วงนี้ยังมีเบื้องหลังหนังน่าสนใจอีกสองเรื่องมาฝากกันครับ
ครับ ใช่ครับ เรื่องแรกนะครับ ถ้าใครที่เป็นแฟนๆของเจ้าเครื่องบินพ่นยาฆ่าแมลงน่ารักมาก
อ่า
แล้วก็มีจิตใจที่ยิ่งใหญ่มากและห้าวหาญมาก
ครับ
นั่นก็คือ Planes นะครับ วันนี้ Planes กลับมาแล้วในภาค สอง ชื่อตอนว่า Fire and Rescue
ครับ
ซึ่งอย่างที่เราเคยนำเสนอตัวอย่างมาละเที่ยวที่แล้วคือหลังจากการแข่งขันเครื่องยนต์นั้นยับเยินหมด
<laughs>
แต่ว่าจิตใจก็ยังยิ่งใหญ่เหมือนเดิมตอนนี้ก็จะมาถึงวาระของการไปช่วยผู้บริสุทธิ์
ครับ
ซึ่งติดอยู่ในไฟป่า
อ่าคราวนี้เป็นดับเพลิงแทน
ก็เลยเป็นตอนนี้คือดับเพลิงจิตอาสาเลยล่ะ
ครับผม
ช่วยพวกเรานักประจนเพลิงนั้นชิงช่วงชิงให้บุคคลเนี่ยออกมาจากตรงนี้ให้ได้
อือหือ
นั่นเป็นเสน่ห์ของการ์ตูนเรื่อง Planes Fire and Rescue วันนี้มีเบื้องหลังมาฝากกัน
ครับผมนะครับในแง่ของคนควบคุมงานนะครับก็ยังเป็นจอห์นแลสเตอร์เหมือนเดิมนะครับผมนะครับส่วนคนให้เสียงอย่างดัสตี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ
ลาสเตอร์ถูกต้อง ใช่เดนคุก
แล้วก็ยังมีคนใหม่ๆมาด้วยนะครับอันนี้เอ็ดแฮร์ริสเป็นคนให้เสียง
ใช่ ถูกต้องครับ เรื่องที่สอง
หนังไทยบ้าง
ผู้ชายคนนี้ เปลี่ยนชื่ออีกละ
<laughs> อ่าครับผมนะครับ
พจน์เหมือนกัน
พจน์พจน์อานนท์นั่นแหละนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นพจน์พเศษ
อ่า อ่ารู้สึกว่าเปลี่ยนบ่อยเหลือเกิน แต่ยังไงเราก็รู้จักเขาภายใต้การควบคุมงานของเขาการวางงานของเขาและการพล็อตเรื่องของเขาอยู่เสมอกับพจน์อานนท์นะครับในหนังเรื่องใหม่ของเขา
<laughs> ครับผม ครับผม อือหือ
ซึ่งหนังเรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นหนังที่เขาเขามีความเชื่อมั่นว่าจะสร้างปรากฏการณ์อีกละก็คือวายเป้งนักเลงขาสั้น
ครับผม นักเลงขาสั้นเขายกทีมนะครับจากมหกทับห้า
ปากมาท้าผี
ปากหมาท้าผีมหกทับห้าที่ไป
ปาก
แบบท้าแม่นาค
เรียกว่าท่าแม่นาคอีกทีหนึ่ง
ครับผมนะครับกลับมาคราวนี้ใหม่แล้วก็มาผสมผสานคือเขาบอกว่านอกจากตีรันฟันแทงแล้วมันมีเรื่องที่เข้ากระแสนะตอนนี้
ใช่ เรื่องของวัยรุ่น
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีเบื้องหลังมาฝากกันในช่วง Extra Cut ถึง สอง เรื่อง สองรสด้วยกันครับ เชิญชมกันได้แล้วครับ ช่วง Extra Cut
All aircraft, we've got a report of a wildfire.
Well, Planes, Fire and Rescue is really a story about what it takes to become a true hero.
Dangerous work. That's the job of a firefighter.
The film really is dedicated to these people that are so brave in the face of danger.
In doing our research, we met with the firefighters. These guys and gals are tough.
Copy that, Jefe.
Courageous, heroic, selfless.
I will never understand why you want to jump out of a perfectly good airplane.
We're not. We're jumping out of you.
Never letting go, gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.
We'll need every plane we've got.
Know it's what I gotta do.
Brace yourselves.
What they're doing is they're saving lives and risking their own lives.
Watch out! It's more about how can I give back? How can I share with my community, my family?
Let's make it count.
My dad was president of the volunteer fire department, and it was truly inspiring to watch him really fearlessly fight anything that went wrong.
I think we have taken the story of firefighting to many generations.
You'll come away from the movie feeling proud of our firefighters.
ได้ข่าวว่ายกพวกตีกันอีกแล้วใช่ไหม พวกเธอทำไปเพื่ออะไร
ครับ สวัสดีครับผม ชื่อนิกคุณาทิพย์ปิ่นประดับนะครับ ในวัยเป้งนักเลงขาสั้นรับบทเป็นเป้งครับ character ของเป้งอ่าเป็นหัวหน้าแก๊งครับ ชื่อว่าแก๊งเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วครับผม
สวัสดีครับ ผมภูวดลเวชวงศาครับ ในเรื่องวัยเป้งนักเลงขาสั้นรับบทเป็นติ่งครับ character ของติ่งจะเป็นแบบ ติ่งจะเป็นหัวโจกเขาจะเป็นหัวหน้าแก๊งของไส้เลื่อนสะเทือนติ่งชื่อแก๊งของเขา แล้วก็เป็นคนที่โผงผาง สมมติโกรธก็คือโกรธเลย ถ้าสมมติไม่ชอบหน้าเนี่ยก็เดินเข้าไปหาเรื่อง
ที่มาไม่ถูกกันหนักๆขึ้นก็คือไอ้ติ่งเนี่ยชอบนางเอก แต่ว่าเรากับนางเอกอ่ะชอบกันแล้วก็คบกันอะไรเงี้ย
สวัสดีครับ ผมไอซ์เมธากรสุวรรณธารีครับ ในเรื่องรับบทเป็นซีดีฮะ และซีดีในเรื่องวัยเป้งนักเลงขาสั้นนะฮะจะมี character เป็นคนที่แบบรักเพื่อนมาก เพื่อนลุยแล้วก็ลุยอ่าเป็นห่วงเพื่อนแล้วก็ เพื่อนโดนกระทืบแล้วก็โดนนะฮะ
สวัสดีครับเนสศิลภพนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นป๋องแป่งครับ เป็นน้องของพี่เป้งนะครับ
สวัสดีครับ บิวกิตติพัฒน์สมานกูลชัยครับ ในเรื่องรับบทเป็นแมวครับ แมวก็จะมี character ที่ว่าเป็นเป็นเพื่อนของติ่งครับ แต่จะแตกต่างกันที่ว่าแมวเป็นคนที่มีเหตุผลกว่า ใช่ครับ แล้วก็ เอ่อติ่งเนี่ยจะ แอบชอบน้องสาวของผม
โหเรื่องนี้ต้องบอกว่าคิวแอคชั่นเยอะมาก แทบจะทุกฉากพี่พศอานนท์ผู้กำกับเราก็ส่งเรียนคอร์สคิวบู๊อย่างหนัก
คือยากลำบากมากการที่แบบเราจะต่อยให้โดนหน้าอะไรเงี้ย คือมันต้องเฉียดหน้าจริง ๆ เลย ถ้าไปดูในกล้องไม่ได้คือต้องถ่ายใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยก็มีผิดคิวกันบ้างอะไรเงี้ย
ฉากที่ตะลุมบอลหน้าบางบุญครองครับเป็นฉากที่ใหญ่มากครับแล้วคือต้องค่ากับเวลาเอ่อรถติดไฟแดงด้วยอะไรเงี้ยครับเวลารถติดไฟแดงทีก็ต้องเล่นทีนึงอะไรเงี้ยครับก็ใช้เอ็กต้าเยอะมากประมาณ สองร้อยกว่าคนนะครับ
ฉากมอเตอร์ไซค์อลังถือว่าเป็นอีกฉากหนึ่งที่อลังการแต่ว่าอันตรายมากเหมือนกัน เพราะว่าเอ็กต้าผู้พี่ๆเขามาช่วยเราหลายสี่ห้าสิบคัน ความเร็วร้อยขึ้นหมด
วัยเป้ง เป็นเหมือนเป็นแบบเปรี้ยวๆอะพี่ เปรี้ยวนั่นแหละเป็นแบบเด็กวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ
เป็นวัยที่แบบเป้งๆซ่าทำเก่งนะครับแบบคิดว่าตัวเองเก่งแล้วแบบอยากลองอยากท้าทาย
และตอนนี้เราจะมาเฉลยคำถามจากหนังเรื่อง Brick Mansion กันดีกว่านะครับ ที่เราถามไปว่าภาพยนตร์เรื่องนี้รีเมคจากภาพยนตร์สัญชาติฝรั่งเศสเรื่องอะไรนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือ District บี สิบสาม นะครับ ขอแสดงความยินดีกับรายชื่อดังต่อไปนี้ที่เป็นผู้โชคดีที่รับ ดี วี ดี ภาพยนตร์เรื่องนี้จากทางค่าย เอ็ม วี ดี ไปนะครับ
อยากดูหนังฟรีนะครับ มาร่วมสนุกกับกิจกรรมลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์กันนะครับ เพียงตอบมาว่าการสร้างเทคนิคพิเศษของภาพยนตร์เรื่องใด ที่ทำให้คุณชื่นชอบมากที่สุด ส่งคำตอบพร้อมชื่อที่อยู่และก็เบอร์ติดต่อนะครับ มาที่ ที วี ดอท เอ็มคัท แอท ยาฮู ดอท คอม ครับ ผู้โชคดีจะได้รับบัตรชมภาพยนตร์ฟรีที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ครับและปิดท้ายแบบครบถ้วนต้องมีแง่คิดดีๆจากหนัง วันนี้เรื่องอะไรครับ
เป็นหนังสายลับเป็นการหวนคืนสู่จอยักษ์ของ Pierce Brosnan กับ The November Man นะครับ ซึ่งมีข้อคิดดีๆ ดังต่อไปนี้ครับ ในโลกแห่งสายลับไม่อาจเชื่อใจใครได้ แม้แต่คนที่คิดว่าไว้ใจที่สุดก็ตาม
เหมือนเดิมเช่นเคยครับ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับพารากอนซีนีเพล็กซ์โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ที่สยามพารากอนนะครับเสื้อพิธีกรขอบคุณ อี เอส พี และขอบคุณคุณผู้ชมด้วยสำหรับการติดตามครับ
วันพฤหัสบดีหน้านะครับ พบเราสองพี่น้องได้นะครับ ประมาณเที่ยงคืนนะครับ ทาง Modern Nine TV กับรายการ M-Cut นะครับ คืนนี้ขอให้ทุกท่านพักผ่อนยังมีความสุขตื่นขึ้นมา ด้วยจิตที่แจ่มใสพละกำลังที่กล้าแข็งในการต่อสู้วันสุดท้ายของสัปดาห์แห่งการทำงานครับ
ครับผม
ราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่านครับ
Good night ครับ